I know you know អ្នកខ្លាំងមុននគរដល់ពេលឈ្មោះទៅមូលរូបភាពរីកចម្រើន
Very good.
បាយពេលវេលាមានតម្លៃទៅខ្ពស់ចម្ងាយ
ทุกคนครับเราแบบวันนี้เราคุยกันแบบภาษาอังกฤษได้ไหม
ឆាឆាយ
เราคุยกันแบบภาษาอังกฤษได้ไหม
បាយភ្លឺដូចជាថ្ងៃ
นี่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 มาแล้วมาแล้ว I'm friend ไหนวะ I'm fan คลับฟลุ๊ค from Cambodia โอเคครับผม thank you very good I love you จุ๊บจุ๊บผมเกรด4ภาษาอังกฤษเลย ผมบอกไว้ โอเค What อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ ข้ามนะครับ ข้ามข้าม อ่านไม่ออกนะครับ เอาที่อ่านออก Hello พี่ฟลุ๊คโอเคน้อง Hello What do you do อะไรวะแปลว่าอะไรวะแปลว่าอะไรวะ What do you do? I miss you. I miss you too.
អើមកឆ្វេងម៉ែតឡាថយប្រាប់អ្នកម្ដាយមកចាញ់ម្ដាយ100អ្នកខ្លះមិនជឿលើស្រ័យថាពុទ្ធោ
Love you. โอเค
នៅក្រៅ
You can speak อะไรวะ You can speak English
ក៏មិនទៅកាន់
ได้นิดหน่อย ไม่เยอะเท่าไหร่นิดหน่อย
បាយ មានតម្លៃទៅខ្ពស់ចម្ងាយរូបតម្លៃដែលខ្ពស់ពីកាយធ្វើអស់តែឆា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 
I am your
សិត
แฟนคลับ โอเค ขอบคุณครับ Thank you, thank you, thank you.
កំណត់នយោបាយ
FC for Malaysia โอเคครับ ขอบคุณครับ Thank you, thank you. คือผมพูดลังได้นิดน้อย โอเค พูดได้ไม่เยอะ ได้นิดน้อย อ่านไม่ค่อยออก โอเคเขาถามว่าน้องสบายดีไหมอ๋อ สบายดี <laughs> เออ นิดน้อย โอเค ผมว่าเราร้องเพลงนี้กันเถอะ ผมว่ากลับมาภาษาไทยอะไรดีแล้วครับ